เธอเปรียบดังเพชรเม็ดงามน้ำหนึ่ง เธอมีรอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้ง เธอเป็นเสมือนเดือนในหมู่ดาว เธอเป็นดังความฝันของคนทุกคน เป็นเทพนิยายที่มีตัวตน เป็นเหตุและผลให้ใครต่างรักเธอ ไม่ว่าใคร ที่ได้มองก็เหมือนหัวใจจะหลุดหายไป เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รักเธอสวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่งเสมอ ร้ายสักเท่าไรยิ่งเย้ายวนหัวใจหลงไหลจนหมดใจแล้วเธอ
ตอนแรกพี่นัทก็ให้มะเหมี่ยวไปแล้วนี่ แล้วอยู่ๆก็ให้กลับเข้ามาอีก คนที่ใหญ่กว่าพี่นัท ก็มีแต่คุณพระสุดเท่านั้นแหละ
สดสดร้อนๆค่ะ คลิปหลุด นางงามเมาส์กองประกวดค่ะ ก็คงได้ดูกันไปทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าโอก็จะมาสรุปให้ฟังกันโดยกระจ่างอีกทีนึงค่ะ กรณีที่หมายเลข 21 ค่ะ ชื่อว่าน้องมะเหมี่ยวเนี่ยนางโดนไล่ออกจากกองประกวดไปแล้วนะคะ แต่ทำไมคะนางยังกลับไปกองประกวดอีกได้ค่ะ แสดงว่า
ใครถ่ายเนี่ย
เป็นเพราะนางเป็นเด็กเส้นของคุณประสุทธิ์เรื่องเด็กเส้นคุณประสุทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอนเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะป้าโอนะคะ หยุดไม่ได้ค่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ จะต้องขุดแล้วก็ต้องคุยนะคะ ให้ถึงที่สุดค่ะ เพื่อจะเอามารายงานให้พวกเราได้ทราบกันนะคะ
คลิปหลุดอ่ะ พวกพิมพ์เมาส์กองประกวด เขาโกรธ ที่มะเหมี่ยวกลับเข้ากองประกวด
ส่วนน้องจันเจ้าที่ออกไปแถลงข่าวมโนเพ้อพกบ้าบออะไรนั่นน่ะป้าโอขอบอกว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมด มันไม่เป็นเรื่องจริงค่ะป้าโอจะขุดจะคุยเอาออกมาแฉอีกให้ทราบความจริงให้ได้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องเส้นสายเนี่ยนะคะมันทำให้เกิดการเสื่อมเสียมากในวงการประกวดนางงามค่ะป้าโอไม่ยอมเป็นอันขาดขอให้ทุกคนสบายใจได้ค่ะเรื่องนี้ป้าโอจะออกมาแฉ แล้วให้รู้ความจริงให้ได้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้รายงานเท่านี้ก่อนนะคะจากป้าโอค่ะโอไหนคะโอจีวะโออะรายการค่ะ
คลิปหลุดได้ยังไงครับนาย หรือว่าคุณนัทเนี่ยเขาจ้องจะเล่นงานเราด้วยคลิปนี้ครับ
ไม่น่าใช่ เพราะถ้าเกิดว่าคลิปหลุดไปแบบนี้เนี่ยกองประกวดก็เสียหายเหมือนกัน
นี่เรื่องเด็กเส้นก็ยังไม่จบเลยนะครับ เราจะทำยังไงกันดีครับนาย
พี่นัทคะ จะให้อลิสเรียกเด็กมาคุยไหมคะ
ใจเย็นๆก่อนอลิส เรียกให้เด็กพวกนี้มาคุยก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะเขาก็โดนแอบถ่าย พี่ต้องหาให้ได้ ว่าใครเป็นคนที่ไม่หวังดีกับกองประกวดเรา ไม่แน่นะ เรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในกองเรา อาจจะเป็นฝีมือของคนนี้ก็ได้
ป้าคะไอคลิปที่มันหลุดไปเนี่ยเป็นฝีมือป้าหรือเปล่าคะ
นี่หัดใช้สมองคิดซะบ้างสิฉันจะไปถ่ายได้ยังไงอะ แต่ว่าเป็นฝีมือใครก็แล้วแต่นะต้องขอบใจ เพราะว่ามันทำงานได้เรื่องมากกว่าแกซะอีก
คุณนนท์คะ คุณคงเห็นคลิปที่พิมพ์เมาส์กันแล้วใช่ไหมคะว่าฉันเป็นเด็กเส้น แล้วแบบนี้คุณพระสุดจะหาทางจัดการยังไงให้ฉันคะ
บอย แกเห็นคลิปหลุดของพวกเราหรือยังอะ
เห็นแล้วตอนนี้ฉันอยู่กับทิพย์เนี่ย
เดี๋ยวดึงพิมพ์กับน้ำเข้ามาคุยด้วยกันดีกว่า
โอเค
ฮัลโหล
พิมพ์คลิปที่เรานินทากองหลุดออกไปแบบนี้เราจะโดนลงโทษกันหรือเปล่าอ่ะ ใครมันมาถ่ายเราเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่พวกเรา5 คน
น้ำกลัวว่าพี่นัทจะลงโทษไม่ให้เราประกวดต่ออ่ะแล้วนี่เราจะทำยังไงกันดี น้ำกลัว
นายครับผมเช็คมุมกล้องจากในคลิปแล้วนะครับมันถูกแอบถ่ายจากห้องน้ำโรงแรม ผมจะตามตัวให้ได้ครับว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปนี้
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะไอ้คลิปนี้เนี่ย มันทำให้ช่องโชว์บีท99 เสียหาย เราจะต้องหาทาง balance ข่าวเสียด้วยข่าวดี
แต่ตอนนี้เราจะทำไงดีครับนาย นักข่าวต่างโทรมากันใหญ่เลยนะครับอยากจะสัมภาษณ์นายเกี่ยวกับเรื่องคลิปนี้
ถ้าพวกนักข่าวอยากสัมภาษณ์ ไม่ต้องให้มันมาที่นี่ นัดพวกมันไปอีกที่หนึ่ง
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ คุณพระสุดคะ เรื่องคลิปนินทากองประกวดฉัน
ผมไม่โกรธคุณหรอก คุณกับเพื่อนมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจผม เพราะว่าผมก็คงจะไปห้ามความคิดใครไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ถูกเข้าใจผิดมานักต่อนักแล้ว แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะ ผมเห็นทุกคนที่อยู่ในกองประกวดเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัว ผมไม่มีวันทำร้ายใครหรอก
แล้วนี่คุณจะพาพิมพ์ไปไหนคะ นี่ คุณพระสุด แม่
ลูกพิมพ์
ไปหาแม่สิพิมพ์
ขอบคุณค่ะ แม่ แม่จ๋า แม่ พิมพ์ดีใจจังเลยแม่ แม่ได้ออกมาแล้ว แล้วลูกไปเอาเงินมาจากไหนอะ แม่จ๊ะ นี่คุณพระสุดนะ เขาเป็นคนที่ช่วยประกันแม่
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณจริงๆ
ต่อไปนี้จะได้อยู่กับลูกแล้วนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะแม่
ภาพมันจะออกมาสวยนะครับนาย
มันสมควรจะเป็นอย่างนั้นเลย
คุณพระสุดคะคลิปนางงามเมาที่หลุดออกมาคุณพระสุดจะว่ายังไงคะ และในคลิปก็มีน้องพริมอยู่ด้วย ตกลงเรื่องเด็กเส้นนะมาเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
สำหรับเรื่องคลิปนี้นะครับผมคงไปห้ามความคิดใครไม่ได้ แล้วผมขอยืนยันวันนี้นะครับว่าในกองประกวดเนี่ย ไม่มีใครใช้เส้นครับ
แต่ในคลิปมีนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็มาประกันตัวแม่พิมพ์ตามสัญญา และผมถือโอกาสนี้นะครับมอบเงิน3 ล้านบาท เพื่อสมทบในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตนักโทษหญิงครับ
เก่งเนาะนัดเรามาสัมภาษณ์เรื่องคลิปอะแต่เอาเรื่องบริจาคเงินมากลบเกลื่อน
นั่นน่ะดิแล้วตกลงเรื่องคลิปว่าไงเนี่ย
ฮัลโหล วันนี้นะคะป้าโอจะมาขอสรุปเหตุการณ์ประจำวันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ <laughs> ไม่พูดไม่ได้ค่ะ กรณีเรื่องคลิปหลุดนางงามเมาส์ในกองประกวด เด็กเส้นเอ่ยอะไรต่างๆนานาเอ่ยป้าโอขอบอกว่ามันไม่เคลียร์ค่ะ มันยังไม่เคลียร์นะคะ แต่ว่า โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย วันนี้นะคะ คุณพระสุดออกไปทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ คุณพระสุดไปประกันตัวแม่น้องพิมพ์ด้วยค่ะ แถมยังบริจาคเงินสดอีกตั้ง3 ล้านบาททีเดียวเชียวละค่ะ เป็นยังไงกันล่ะคะอุ้ยก็ดราม่ากันไปสิคะ ร้องห่มร้องไห้น้ำตาไหลเล็ดเป็นเผาเต่าเลยทีเดียวเชียวละค่ะ แต่ว่าที่ฉันขอบอกนะคะ เรื่องบุญ กับเรื่องคลิปหลุดเนี่ยมันคนละเรื่องกันค่ะ ยังไงซะกองประกวดก็ต้องออกมาเคลียร์นะคะ จะต้องหาคนปล่อยคลิปมาให้ได้ป้าโอไม่ยอมค่ะ อย่าคิดว่าเรื่องบุญกับเรื่องกุศลจะเอามากลบได้นะคะ ไม่มีทางค่ะ ไม่มีทางหลุดลอดพ้นสายตาจากป้าโอไปได้หรอกค่ะ
เอาเรื่องทำบุญมากลบข่าว สมกับเป็นคุณพระสุดจริงๆ
พี่นัทคะ แต่อลิสว่าถือว่าเป็นผลดีกับกองประกวดนะคะ
อลิส เราต้องหาคนที่แอบถ่ายและปล่อยคลิปให้ได้ พี่ว่านะ ศัตรูที่เรามองไม่เห็นน่ะ จะต้องเป็นหนึ่งในเด็กของเราแน่ๆ
นายไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงตอนนี้เรื่องเด็กเส้นจะยังไม่เคลียร์เนี่ย แต่กระแสในโลกออนไลน์ ต่างชื่นชมนายที่ช่วยพิมพ์กันทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ยังไงเนี่ย แกต้องหาคนถ่ายคลิปมาให้ได้ ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นใคร
ก็คงได้ดูกันทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าโอก็จะมาสรุปให้ฟังกันกระจ่างอีกทีนึงค่ะ กรณีที่หมายเลข 21 น้องมะเหมี่ยว ความจริงอะนางถูกไล่ออกไปจากกองประกวดแล้วนะคะแต่นางก็กลับมา
ตกลงใครเป็นคนแอบถ่ายเหรอน้ำ
ตาย น้ำก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตายนี่ก็ใกล้จะประกาศผล20 คนแล้วนะ น้ำกลัวว่า ถ้าน้ำผ่านเข้ารอบ20อ่ะเราคงต้องแยกกันอยู่แล้วนะตาย
ทำไมอะน้ำ
ก็ที่กองอ่ะน้ำไม่รู้ว่าใครดีใครร้าย ขนาดเมื่อวานตายน้ำยังโดนแอบถ่ายเลย น้ำกลัวว่า ตายจะเสียหายไปกับน้ำ
ไม่ใช่ว่าพอใกล้จะดังแล้วก็เลยจะชิ่งตายแล้วน้ำ
ตาย ตาย ไม่ใช่นะ น้ำรักตายอ่ะน้ำจะทำอย่างนั้นกับตายได้ยังไง ตายเชื่อน้ำนะ
เชอรี่ เป็นไงบ้าง ฮะ ไปสัมภาษณ์มา นี่แกเห็นคลิปที่เขาเมากองกันหรือเปล่าอ่ะ นี่โชคดีนะเนี่ยที่ไม่มีแกอะ
ในนั้นน่ะมันไม่มีหรอกพี่ แต่ในนี้มี
อะไร มีอะไรอีกอะ ฮะ เชอรี่ นี่มันแกไปปั้มผู้ชายนี่ อีบ้าแล้วแกถ่ายรูปไปทำไม ถ้ามันหลุดขึ้นมาเนี่ย แกเสียหายนะ
โอ้ยตอนนี้มันยังไม่หลุดหรอกแต่คุณทินเขาบอกว่าถ้าพี่ยังเอารูปเขากับพี่โบไปขู่เขาอีกนะเขาจะปล่อยรูปนี้
ฮะ เดี๋ยวก่อน นี่เป็นฝีมือของคุณทินหรอกเหรอ
อืม
แล้วอย่างนี้ฉันจะขู่ให้เขาเขียนเชียร์แกก็ไม่ได้แล้ววะดิ โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฮะ
โอ๊ยเราไม่ต้องไปขู่ให้ใครมาเขียนเชียร์หรอกพี่ก็ประกวดไปอย่างนี้แหละฉันจะพยายามตั้งใจให้มากกว่านี้ ที่จริงอ่ะเราก็ไม่ควรจะไปขู่เขาตั้งแต่แรก
หืม เชอรี่ มึงมาเนี่ยมึงเข้าไป ฮะกระจอกเนี่ยมึงเห็นไหม ดูตัวเองสิเตี้ยก็เตี้ย สันดานก็สกอย ทำให้ฉันขู่เขาให้เขียนเชียร์แกแล้วก็ชิน่าแกจะเข้ารอบเหรอจะเข้ารอบไหมฮะ กูไม่ได้มึงจะสมองเลย น่าจะปล่อยให้เป็นเมียเด็กเว้นอย่างนี้นั่น เงินทองก็หายาก วางแผนไว้มึงก็ทำพังหมด ทำไมมึงถึงโง่อย่างนี้ฮะ อีตันเง่า มีแต่คนโง่ๆไม่เห็นมีใครฉลาดเหมือนกูเลย พัง พังหมด
ถ้ามีนักข่าวมาสัมภาษณ์เรื่องคลิป ผมขอให้คุณพูดตามนี้
ถึงขั้นต้องกำหนดเลยเหรอคะ ว่าจะให้นัดพูดอะไร
ผมอยากให้เราสองคนพูดตรงกัน นักข่าวจะได้ไม่สับสน
แต่ถ้าพูดไม่ตรงกัน คุณก็ยังมีวิธีให้มันตรงไม่ใช่เหรอคะ อย่างวันนี้ คุณยังเอาเรื่องทำบุญมากลบข่าวคลิปได้เลยอะ
ผมจะถือว่าเป็นคำชมนะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเลิกเห็นผมเป็นศัตรูสักทีคุณนัท เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ต่อให้คุณไปติดต่อช่องอื่นเนี่ย ผมก็ยังคิดเสมอว่า Miss Beauty and Talent Thailand จะต้องอยู่กับช่อง Showbiz 99 ไปอีกนาน
ก็ไม่แน่นะคะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ ความเร็วมักจะทิ้งร่องรอยของมันไว้เสมอ แล้วเจอกันค่ะ อลิส พรุ่งนี้จัดการตามแผนได้เลย
ได้ค่ะพี่นัท พี่นัทไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ค่ะ รอพี่นานไหม
นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ ว่าแต่พี่ลิสมีอะไรจะให้น้ำทำคะ
กิจกรรมของวันนี้เป็นกิจกรรมของสมาคมสตรีสยาม น้องๆทุกคนจะฝึก การเป็นกุลสตรีไทยค่ะ
สำหรับช่วงเช้า จะเป็นการฝึกสอนการทำขนมไทย ช่วงบ่ายน้องๆทุกคนต้องทำด้วยตัวเองเพื่อเก็บคะแนนนะคะ
ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรม พี่ขอฝากไว้เรื่องหนึ่งค่ะ การที่นางงามจะพูดถึงกองประกวด ลับหลัง พี่คงห้ามความคิดไม่ได้หรอกค่ะ แต่ขอให้ระมัดระวังหน่อย อย่าให้คลิปหลุด เพราะคนที่จะเสียที่สุด ก็คือคนที่พูดเองค่ะ ทุกคนเข้าใจนะ อลิสแน่ใจนะว่าจะไม่มีปัญหา
แน่ใจค่ะพี่นัท น้ำไว้ใจได้แน่ๆค่ะ
มาเลยค่ะ
เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาด หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่า แม้แต่กร้าวรานร่อยถอยราคา จะพลอยพาหอมหายจากกายนาง เคยได้ยินกันบ้างไหม ว่าอันนี้เป็นสุภาษิตสอนหญิงของท่านสุนทรภู่สะท้อนให้เห็นถึงสตรีไทยในสมัยก่อน จะต้องเรียบร้อย แล้วก็เป็นกุลสตรี ตามคุณหญิงมาดูนะจ๊ะ ว่าสี่สิ่งของกุลสตรีไทยที่จะต้องมีอะไรบ้าง นี่จ้ะการปอกมะปางริ้ว อันนี้ก็เป็นการจีบพลูยาว ต่อไปเป็นการปั้นขนมจีบไทยอย่างที่สาม อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายเป็นการละเลงขนมเบื้อง สี่อย่างนี้เนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นกุลสตรีบ้านไหนมีลูกสาวทำได้สี่อย่างนี้เชี่ยวชาญที่สุดบ้านนั้นเนี่ยจะมีลูกสาวค่าตัวสูงถึง100ช่าง
เท่าไหร่
ใช่ใช่100ช่าง100ช่าง
เรียบร้อยไหม ใจจ้ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ รหัส0855ค่ะ
0855 Voice Memo
สวัสดีค่ะคุณพระสุด
ผมมีข้อเสนอให้คุณ ถ้าคุณหาตัวคนปล่อยข่าวเรื่องเด็กเส้นให้ผม ผมจะให้คุณกลับเข้ากองประกวด
แสดงว่าเรื่องเด็กเส้น เป็นความจริงเหรอคะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องรู้หรอก แค่คุณทำตามในสิ่งที่ผมบอก คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ
ฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าช่วยแล้วคุณจะทำให้ฉันกลับเข้ากองประกวดได้จริง
คนที่ทำร้ายเพื่อนในกองประกวดอย่างเธอเนี่ยนะ ไม่มีใครช่วยให้กลับเข้ากองประกวดได้อีกหรอกนอกจากฉัน
อลิส กิจกรรมวันนี้พี่ฝากด้วย พี่มีธุระที่จะต้องคุยกับคุณพสุด
ได้ค่ะพี่นัท